พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าคุณธีรุตนิมโรธรรมยังอยู่ที่นิวยอร์กนะครับมีบรรยากาศของงานเทศกาลไทยที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่2เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยที่นั่นครับ งานเทศกาลไทยหรือ Experience ไทย 2015 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 ในสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับหลังจากที่ปีที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากทั้งชาวอเมริกันและนักท่องเที่ยวซึ่งมาร่วมงานซึ่งในงานนั้นก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยมีร้านค้าร้านอาหารคนไทยในนิวยอร์กกว่า 20 ล้านมาเปิดให้ผู้ชมได้แสดงกันกลางมหานครนิวยอร์กติดตามกับคุณธีรุตนิมโรธรรมครับ
เสียงเพลงจากเครื่องดนตรีพื้นบ้านกำลังบอกเล่าความเป็นไทยผ่านการแสดงฟ้อนรำสี่ภาคไม่ว่าจะเป็นรำกฤษดาพินิหารระบำศรีวิชัยกลองยาวเถิดเทิงออนซอนอีสานรวมไปถึงการแสดงไฮไลท์ที่เป็นชุดอีสานบ้านเฮาและการประยุกต์ดนตรีพื้นบ้านร่วมกับดนตรีร่วมสมัยที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานของวัฒนธรรมอีกรูปแบบหนึ่งโดยมีวงสินไซกลุ่มนักศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นตัวแทนในการถ่ายทอดสู่สายตาชาวอเมริกันและนักท่องเที่ยวกว่า 100 คนในงานเทศกาลไทยหรือ Experience ไทย 2015 ที่บริเวณสวนสาธารณะยูเนียนสแควร์กลางนครนิวยอร์กโดยมีบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเป็นผู้สนับสนุนให้พวกเขาเหล่านี้ได้มาเป็นผู้ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ความเป็นไทยสู่สายตาของชาวต่างชาติ
ปีนี้และปีต่อๆไปเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะพูดถึงเรื่องของการบอกเล่าความเป็นไทยไปทั่วโลกนะคะ การแสดงเนี่ยเราก็จะเน้นไปในเรื่องของความสนุกสนานเป็นหลักนะคะจากปีที่แล้วเนี่ยค่ะฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบมากเลยที่เวลาที่มีความคลึกครื้นสนุกสนานเขาก็จะร่วมมาจอยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เรามองเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าการเผยแพร่ความเป็นไทย แต่ว่าคณะของนักศึกษาเนี่ยค่ะ เขาจะได้มีโอกาสที่จะได้เห็นโลกกว้างขึ้นนะคะ
และนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยกับกิจกรรม Bike for Mom หรือปั่นเพื่อแม่ที่เพิ่งได้รับการจัดอันดับลง Guinness World Record ให้เป็นสถิติโลกว่าประเทศไทยมีผู้เข้าร่วมปั่นจักรยานในครั้งนี้มากกว่า 142,290 คัน ทำลายสถิติเดิมที่ไต้หวันเคยทำไว้ 72,991 คัน มาให้ชาวต่างชาติได้ชมบรรยากาศในวันนั้นพร้อมกับภาพรางวัลชนะเลิศจากการประกวดภาพถ่ายโดยทางสถานกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กในฐานะผู้จัดงานได้ร่วมกับหน่วยงานด้านการค้าและการท่องเที่ยวระหว่างประเทศของไทยคัดเลือกกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาทั้งร้านอาหารไทยสิ่งของประดิษฐ์และเฟอร์นิเจอร์ที่ผลิตและออกแบบโดยคนไทยรวมไปถึงกิจการนวดแผนไทยที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่ชาวต่างชาติเป็นอย่างมากในขณะนี้ มาร่วมออกร้านภายในงาน เพื่อให้ชาวต่างชาติได้สัมผัสกับความเป็นไทยในมิติที่หลากหลายและใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
การที่เราจะเข้ามาสู้ ในตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ มันต้องเข้าใจว่าตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับกำลังซื้อค่อนข้างสูง ฉะนั้นมาตรฐานเป็นสิ่งสำคัญ คือบางคนคิดว่า มันแพง แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเราทำให้มีมาตรฐานสูงแล้วเนี่ยแล้วตลาดเขายอมรับได้แล้ว ราคาเราก็ปรับตัวขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นโอกาสเนี่ยในการจะเข้ามาทำการค้าที่อเมริกาเนี่ยยังมีอยู่ แต่มาตรฐานของสินค้าไทยเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำให้ดีครับผม
การเข้ามาสัมผัสกับกิจกรรมภายในงานวันนี้ จึงทำให้เป็นเหมือนการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับชาวต่างชาติบางคนเลยก็ว่าได้ เช่นชาวต่างชาติกลุ่มนี้ที่เพิ่งเคยมาสัมผัสกับความเป็นไทย ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางมายังประเทศไทยในช่วงต้นเดือนหน้า
We're all really excited to be here. We're moving to Thailand in 35 days to teach English, so this is our first experience tasting the food and seeing all the art from Thailand. So we're really excited. Everyone's really welcoming here. We can't wait to try the food and see some more of the booths.
Well, everyone's really, really nice and welcoming. They all want you to come experience what they have to offer, and everything seems really cool and beautiful, and it's exciting.
ปัจจุบันสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศอยู่ใน 10 อันดับของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังประเทศไทยมากที่สุด ซึ่งที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ด้านสื่อสารองค์กร บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน เชื่อว่าการสร้างการรับรู้ด้านภาพลักษณ์ในวันนี้ จะเป็นการต่อยอดมาตรฐานและสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณภาพของสินค้าไทย รวมทั้งเปิดโอกาสให้การลงทุนในสหรัฐอเมริกาได้อย่างต่อเนื่อง เพราะการสร้างการรับรู้ที่ดีมักเกิดคู่กับประสบการณ์
นี่คือบรรยากาศของงาน Experience ไทยนะครับหรือเทศกาลไทยที่บริเวณยูเนียนสแควร์แห่งนี้ ซึ่งนอกจากทั้งชาวอเมริกันและชาวต่างชาติจำนวนมากแล้ว ก็ยังมีชาวไทยจำนวนมากมาร่วมงานในวันนี้เช่นกัน เนื่องจากให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าพวกเขาได้กลับไปอยู่บ้านที่ประเทศไทยของพวกเขาอีกครั้ง ธีรุตนิมโนธรรม ข่าวสามมิติ รายงานจากนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
สามมิติคืนนี้ลาท่านด้วยการแสดงโปงลางจากวงโปงลางสินไซนะครับนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมเป็นตัวแทนบอกเล่าเอกลักษณ์ความเป็นไทยด้วยการแสดงฟ้อนรำ4ภาคในงานเทศกาลไทย 2015 ที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
ลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดบ้านเฮาบ่น้อ